เริ่มแล้วสำหรับงานลานนาเอ็กซ์โป สองพันยี่สิบสาม ที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ โดยกลุ่มงานจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่ง ที่ยกทัพสุดยอดผลิตภัณฑ์มาจำหน่ายมากกว่า แปดร้อย คูหา จำนวนถึง สิบ โซน ซึ่งงานเริ่มตั้งแต่วันที่ สาม ถึง เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และในการจัดงานลานนาเอ็กซ์โป สองพันยี่สิบสาม ครั้งนี้ บริษัทซันสวีทจำกัดมหาชน โดย ดอกเตอร์องอาจ กิตติคุณชัย ประธานบริหาร ได้ร่วมออกบูธภายในงานนี้ด้วย โดยท่านดอกเตอร์องอาจได้นำเอาสินค้าคุณภาพพร้อมทานของบริษัทซันสวีทภายใต้สัญลักษณ์ เค ซี อาทิข้าวโพดหวาน ทั้งเป็นฝักและกระป๋อง มันม่วง ธัญพืช ถั่วลายเสือ ข้าวต้มมัด ฟักทองญี่ปุ่นย่าง ข้าวโพดหวานปิ้งเกลือ ซึ่งสินค้าภายใต้สัญลักษณ์ เค ซี โดยบริษัทซันสวีทจำกัดมหาชน เป็นผลิตภัณฑ์คุณภาพพร้อมทานได้เลย โดยเฉพาะข้าวโพดหวานกระป๋อง เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ อุดมด้วยธรรมชาติล้วนๆ ไม่มีสิ่งอื่นเจือปน พร้อมทานได้ทันที รวมทั้งผลิตภัณฑ์อื่นๆ ที่เน้นที่คุณภาพ และธรรมชาติเป็นหลัก ซึ่งทางบริษัทซันสวีทจำกัดมหาชน ได้นำเอามาจำหน่ายในราคาที่พิเศษสุดเฉพาะในงานลานนาเอ็กซ์โป สองพันยี่สิบสาม นี้เท่านั้น ท่านที่สนใจผลิตภัณฑ์คุณภาพพร้อมทานของซันสวีท มาเยี่ยมชมเยี่ยมชิมช็อปกันได้ที่บูธของบริษัท นี่ถือเป็นโอกาสดีสำหรับพี่น้องชาวเชียงใหม่และใกล้เคียงที่จะได้บริโภคผลิตภัณฑ์คุณภาพของซันสวีท สินชัยพัชรธนาพร เรียบเรียง วริศราทินา รายงาน